ใช่ครับนะนี่คือบรรยากาศนะครับง่ายๆร้าน Jack Dorson นะฮะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วครับนะฮะอีก10 นาทีเที่ยงคืนครับนะก็ยังมีผู้คนรอ ทำกิจกรรมหูกับพี่แจ็คอยู่นะครับนะฮะโดยเฉพาะหนุ่มหล่อคนนี้ครับนะฮะแหมหล่อจริงๆนะฮะนี่เดินผ่านกล้องไปแล้วเหรอ <laughs> นะครับจะเอาอะไรอ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะฮะปีใหม่ขอให้รวยขอให้คนแข็งกันทั้งนั้นนะครับนะฮะครับคนที่ยังไม่แข็งก็ขอให้แข็งนะครับนะฮะครับนะ โอ้โหนะฮะมาถึงสาวน้อยคนนี้เลยนะฮะเป็นผู้ช่วยพี่แจ็คใช่ไหมนะฮะเรียนอยู่ปไหนแล้วเราป.2เนี่ยฮะโอ้ป.2แล้วนะนายจะโตเท่าพี่แล้วนี่พี่สาวเราป่ะ นะคนนี้พี่สาวใช่ไหมฮะครับนะฮะนะครับหน้านิ่งเชียวนะครับนะยิ้มหน่อยก็ได้ครับนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวปล่อยผมลงมาก่อนนะหน้านิ่งเลยครับนะฮะ สาวน้อยคนนี้ครับนะฮะเธอตัวเล็กด้วยนะฮะที่จริงแล้วไม่บอกในพี่ไม่เชื่อนะฮะว่านะฮะสาวน้อยคนนี้จะอยู่ม.2แล้วครับนะฮะใช่ไหม ชื่อน้องอะไรนะ
ดีมค่ะ
น้องดีมนะฮะเรียนอยู่ม.2แล้วเหรอ นะฮะโรงเรียน
302ค่ะ
นะฮะจะมาดามหูกับพี่แจ็คนะฮะอาจหารเหลือเกินเพราะว่าดามหูมันเจ็บนะฮะแต่ก็เก่งฮะนับถือน้ำใจเลยแต่ที่สำคัญนะฮะกล้องตัวนี้จะฟุ้งฟิ้งมากเลยนะสามารถอวดเพื่อนได้เลยนะครับนะฮะ ไปแล้วอาจารย์ก็ไม่ว่านะหลบเอาเองนะฮะพี่แจ็คเจาะให้อย่างเดียวนะฮะแม่พามาเจาะด้วยใช่ไหมโอ้ยคุณแม่นี่ใจดีมากคนไหนแม่คุณแม่ชี้ดิ อ๋อคุณแม่อยู่ร้านใช่ไหมนะฮะนะครับเอ้าคนไหน เสื้อขาวนี่เหรอ เสื้อเทาอ๋อนี่ไงคุณแม่เขาครับนะเจอแล้วเจอแล้วนะฮะโอ้ยหน้าตาน่ารักครับนะฮะ นะฮะหน้าตาน่ารักเลยนะฮะคุณแม่นะฮะโอเคครับนะคุณแม่พาน้องดีมมาเจาะ ดามนะครับนะฮะตัวเล็กนิดเดียวครับนะฮะเดี๋ยวเราดูชัดๆนะฮะนี่ครับนะฮะ ตัวเล็กมากฮะนึกว่าอยู่ป.2เนี่ยนะอยู่ม.2แล้วใช่ไหม โอ้โหโคตรเก่งเลยนะฮะโอเคตามน้องดีมมาครับนะฮะเอาตามเธอมาครับนะฮะโอเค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 ครับ ต้องเดินเลยนะครับนะฮะเป็นผู้ช่วยพี่แจ็คนะฮะนะโนนะฮะเก่งมากคนนี้ ผ่อนคลายนะครับน้องดีมนั่งตรงๆนะฮะครับนะโอ้เยี่ยมมากเลยนะฮะเราจะได้จังหวะแทงพอดีนะครับนะฮะ อย่าเก่งนะฮะนะครับไม่ได้เจ็บเท่าไหร่หรอกนะครับนะฮะ ครับผ่อนคลายครับนะฮะคุณแม่พามาเจาะครับนะสนับสนุนรักลูกสาวครับบอกว่าเอาตามใจเลยนะอยากทำอะไรก็ทำนะฮะครับนะฮะ แต่ขอให้เรียนเก่งๆครับเป็นเด็กดีด้วยนะฮะเก่งมากเลยนะฮะ นี่ครับแค่นี้เองนะฮะ แต่ไม่ต้องฟ้องแม่นะไม่ต้องฟ้องแม่นะ นะฮะ อ้าวนะฮะไม่ต้องฟ้องแม่นะครับนะฮะโอเคนะครับนะฮะ แค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของสาวน้อยเขานะฮะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับนะฮะ สวยงามสวยงาม สวยงามนะให้น้องดีมดูก่อนจับกระจกครับดีม โอเคนะได้สมใจเลยสมใจเลยครับนะฮะ ครับโอเคเดี๋ยวเราปิดตูดให้แล้วก็ล้างทำความสะอาดกลับบ้านครับนะฮะ เสียวแล้วสิป.2แค่เรานะพี่อยู่ม.2น้องอยู่ป.2นะฮะ ครับขอไฟ ด้านนี้ ครับต่อไปก็เป็นหนุ่มรุ่นใหญ่นะฮะรุ่นใหญ่คนนี้ครับนะฮะ ครับโอเคน้องดีมฮะ เราก็เป็นว่าใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับสวยงามถูกใจเลย นะ ครับเดี๋ยวล้างหูไว้ก่อนนะครับนะฮะ ข้อห้ามนะครับน้องดีมอย่าให้ผมของเราเกี่ยวนะฮะมันจะอักเสบนะฮะมันจะไม่หายนะถ้าผมเกี่ยวนะครับ <laughs> จักรจีใช่ไหมเนี่ยนะฮะครับนะฮะอย่าให้ผมเกี่ยวนะครับนะฮะ อย่าชนอย่ากระแทกเด็ดขาดนะครับนะฮะครับนะฮะ การอยู่การกินนะฮะ ยังคงกินได้ทุกอย่างนะพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ความเจ็บอยู่กับเราแป๊บเดียวครับแล้วมันก็ไปนะฮะครับนะฮะโอเคให้ดูครับนะฮะ โอเค สวยนะครับ ถูกใจนะโอเคดีใจด้วยครับที่ถูกใจนะครับนะฮะ ไม่เกินใจฮะไม่เจ็บเกินใจใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหมล่ะ อุ้ยจริงเหรอ โอ้ยโคตรเจ๋งเลยนะสุดยอดเลยนะครับ นะฮะบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนมาดามหมดเลยนะถ้าไม่เจ็บนะนะฮะโอเคขอบพระคุณมากครับนะโอเคอ่ะยิ้มหวานๆบ๊ายบายซะ บ๊ายบายดิโอเคครับนะแหม